ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้มาหา เซียนใหญ่ค่ายดังนะครับค่ายใหญ่นะครับค่ายใหญ่ไม่พอนกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมนะน่าจะเป็นร้อยนะครับนี่ครับหลายท่านก็คงจะจำได้ นะครับช่วงนี้ท่านก็ไม่ค่อยสบายนะครับไม่ได้ออกต่อนานแล้วครับผมนะตั้งแต่ช่วงนกถ่ายขนจนตอนนี้ ก็ยังไม่ได้ออกต่อเลยนะครับพี่น้องครับนี่เดินมาดูนะครับเอาว่าเรื่องของผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่พอเริ่มห้วยเกิ้งนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมาที่เดิมนะครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดี
มีอะไรจะแบ่งไหมพ่อวันนี้ฮะ
แบ่งตัวจังไดแล้ว
<laughs> พ่อก็ไม่ค่อยแบ่งนกนะครับผมอันนี้ผมก็มาแบบ ขัดใจพ่ออยู่วันนี้คุยกันนะว่าพ่อแบ่งให้ผมน้อยนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เลย มาหา
จะแบ่งตัวจังไดเนาะจังก็สิถือใจ
ครับ นกเยอะจริงๆนะครับฮะ
ไปวันที่ 19 มิถุนายนได้มาตัวหนึ่ง
อะไรพ่อ เอาครับอันนี้คือ
เนี่ยที่เอาลงมา
คลิปเก่าคลิปเดิมนะครับ
อันนี้สุดท้ายล่าสุดวันที่27มิถุนายน
อ๋อเมื่อกี้นี่
เอามาจากสุดพี่เดิมหนองแสงได้ไปเท่านั้นล่ะ
ครับครับ ครับ
ได้ไปแต่อยู่3ตัว
โอ้ครับได้ประมาณนี้
แต่ถ้า
ครับ
ไปแต่เดือนมิถุนายนจากหันมากก็ไม่ได้ไป
ครับเป็นยังไงพ่อเอาถามอาการก่อนอาการตัวนี้เป็นอะไรยังไงไม่สบายยังไง
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อย
โอ้ยเป็นอะไรพ่อทีนี้เหนื่อย เป็นยังไงเขาไปหาหมอเขาว่ายังไง
บ่มีหยัง
เอา
ตรวจร่องโควิดแล้วก็บ่มีหยัง ตรวจโควิดก็บ่มีหยังเอ็กซเรย์
โอ
ระบ้บหัวใจ คลื่นหัวใจไฟฟ้าปอดก็เอ็กซเรย์แล้วบ่เป็นหยัง
ปอดนะพ่อปอดล่ะ ปอดโอเคใช่ไหมพ่อปกติเนาะ
โอเคปกติมีแต่เหนื่อยแต่ว่า
เป็นเบาหวานไหม
เบาหวานบ่เป็น
เบาหวานก็ไม่มีอีก
มีโรคประจำตัวหยังแต่จะขัดซี่โครงเนี่ย หันใจเข้าที่จอนนี่เนี่ยเขาปลากระบังลม
มัน
อักเสบเพิ่น
อ๋อกระบังลม
เฮ็ดงานหนัก ครับ
คือเกิดจากการทำงานหนัก
ทำงานหนัก
เพราะว่าถ้าร่างกายคนเราถ้ามันไม่มีอาการเจ็บป่วยเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นอะไรแต่ก็ต้องถามเพื่อที่จะนั่นเนาะแสดงว่าเป็นที่กระบังลมอักเสบจาก
ผมไป
เนื่องจากทำงานหนักหรือว่า
ปลาจังสั่นล่ะเขาว่า
ไปช่วยงานเยอะแบกเข้าแบบของนะครับผมก็เริ่มนะครับ
บางวันที่28ไปตัดหญ้าไอ้ จิตอาสามืดมือเลย
โอ้เหมือนผมละพอนั่นแหละครับ
เดือกขึ้นมาอีกเลยโอ้ชีวิต
คืออย่างนี้ครับร่างกายคนเรานี่จิตใจมันได้อยู่นะพ่อเนาะจิตใจมันเหมือนว่าเราเป็นวัยรุ่นนี่แหละแต่ว่าร่างกายมันไม่ไปด้วยเหมือนผมไหนไหมครับตอนนั้นก็มีล้มมีวูบไปนั่นแหละครับ
อยากไปอยากไป อยากไป
มันเป็นธรรมดาครับผมเมื่อร่างกายเราคิดว่าเราทำได้จริงๆแล้วร่างกายเรามันไม่ไปด้วยประเด็นมันนะพอเราหักโหมจนเกินไปมันก็ เหมือนรถแหละครับพ่อเนาะมันก็มีน็อกมีอะไรนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะตอนนี้นกต่อยังเหลือเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
อ่าฮะ ครับ เดี๋ยวมันเด้อผมมาปล่อยไปใส่จักตัว
ยังเหมือนเดิม
ยังเด้อคือเก่า
นั่นแหละทีนี้จะมียังไงอะไรยังไงบ้างที่จะ พอชมพอดูกันทีนี้วันนั้นมาก็ดูไม่หมดนะครับดูไม่หมดหรอกว่ายังไง
โอ้ยก็คือเก่าเดิมๆนั่นแหละว่าได้ท่านใดนั่นออกมา
เอานกแถวนี้ไปไหนหมดเพราะเอาเข้าร่มเหรอ
อยู่ใน ผม
อยู่ข้างในเพราะว่าฝนตกนะครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะพี่น้องครับไม่ได้เอาออกมาแขวนข้างนอก
อยู่ข้างในฝนตก
อันนี้3ตัวนี้ยังไงพ่อเห็นเอาถามก่อนเลย
สี่ตัว ตัวนี้ได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยตัวที่อยู่เก้าอี้ว่างหันละเนี่ยแต่ว่า
อ๋อที่โชว์ให้ดูเนี่ยเฉลย
ใส่ไว้รอบบ้านเนี่ยแต่ว่าใส่อีกมันบ่ขันก็เลยบ่ออกอีกก็เลยบ่อยากตามมัน
ครับ ครับแล้วกลับมามันขันไหมพ่อกลับมามันขันปกติ
ที่เขาออกที่เก้าอี้ ขัน ตัวนี้อ่าง
เอาคู่อ่าง คู่อ่างคู่อ่างนะครับ
นี่ตัวนี้บ่อ่างเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ได้เฉลยหรือยัง
3 ปีเรายังบ่ทันได้แอบเลยนี่3 ปีแล้วเนี่ย
เอา
บ่แอบมันเลยบ่มีเวลา
ไม่แอบเพราะว่าอะไรไม่ขึ้นหรือว่าไม่มีเวลา
เอามันออก
อ๋อนกเนี่ยนกนะพร้อมแล้ว
เราก็บ่ค่อยแอบใกล้ๆ พร้อมแล้วที่สิออก
เพียงแต่ว่าไม่มีเวลาออก ตัวนู้นนะพ่อตัวนู้นริมสุดแล้วพ่อนู่นตรงมอไซค์สีเขียว
ตัวนี้เสียงกลาง ตัวนั้นไม่อยู่นั่นแต่ว่าก็ไม่ก็ปีกว่าแล้วล่ะ
ปีกว่า ยังไม่ออกเหมือนกัน
ได้เดือน มีนาปีที่แล้วบนปีนี้เด้อเดือนมีนาปี
หกอะไร
64
อ๋อ6อ๋อ64ก็ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ครับ64มิถุนาเอาก็ได้ปีแล้วนี่ถ้างั้นนะ
ปีกว่าแล้ว ตัวนั้นก็ตัวนี้ออกเท่านึงขันอยู่แต่ว่าหางบ่ออกอีก
ปี เอาไม่ได้ออกอีก
ตัวนี้ ส่งที่เก่งอยู่
ครับ
ส่งที่เป็นตะเหลน
ตัวนี้กี่ปี
3
3เหมือนกันโอ้โหนกอายุดีๆทั้งนั้นครับ
ตัวนี้
นี่แหละ
เสียงกลางไปหาไง ตัวนี้
กลางไปใหญ่ แต่ว่านกมัน
มีความแต่บ่อ่าง
แต่ว่านกมันติดเตียงเพราะนกมันไม่ค่อยได้อยู่กับคน
คอยอยู่กับคน
ครับนี่แหละประเด็นมันนะ
มีตัวนี้แหละคันมันอยู่ไกลคนตัวนี้หู
ครับ
ขี่มันเขียวอยู่ตลอดเลยนกตัวนี้
เอ
สีขี่พิษมู
อพ่อมันเป็นยังไงพ่อขี้อุจจาระเขียวๆเนี่ยมันเป็นยังไง
สังเกต เพราะนั่นคือว่านกมันสีเลี้ยงง่าย นกขี่เขียวจนนวลตลอดเลยนกตัวนี้
บางคนว่าอาจารย์นกผมขี้เขียวนี่มันป่วยหรือเปล่าคำว่าขี้เขียวนี่
บอกขี่เขียวเขียวบน
เขียวถ้าเขียวเป็นก้อน
ครับเขียวเป็นก้อนเป็นนกที่เลี้ยงง่ายนกที่ขึ้นเร็วขึ้นเงี่ย
นะครับ อาจจะ ครับ แต่ถ้าขี้เขียวเป็นน้ำนั่นแหละคือป่วยนะครับเนาะ
นั่นละป่วย ตอนนี้ขี่เขียวเป็นก้อน
อันนี้คือมันเป็นก้อนไหมแล้วพ่อเป็นยังไง
อันนี้ยังบ่ทันได้เขียวคักยังบ่ทันได้ขึ้นคักอยู่รอบนี่
นี่นะพ่อเนาะ นะครับอันนี้ขี้เขียวอุจจาระนั่นแหละครับอุจจาระ เขียวๆนะครับเป็นก้อนเพราะว่า
ขึ้นเงี่ยขึ้นโดนนก
นกเล่นนานไงพ่ออันนี้คือสูตรที่พ่อใช้ดูเนาะ ครับถ้ามันเป็นก้อนแบบนี้คือมันไม่ได้ป่วยแล้วพี่น้องครับ
3 ปีแล้ว นกเป็นก้อนใส่ได้บ่ป่วยยังไงก็บ่ป่วย
ครับ คือนกป่วยนี่ถ้านกป่วยนะเพราะว่ามีอาจารย์หลายท่านว่านกผมป่วยจะสังเกตยังไงนะครับถ้านกป่วยคือยังไงขน
ขี่ขาวขีดเป็นขี่เขียวขี่ขาวเป็นน้ำ
ดูขนก่อนนะครับขนนี่ขนจะฟูนะครับนั่งไม่ดิ้นอย่างเงี้ยครับไม่กระโดดไม่อะไรอย่างเงี้ยจะฟูนะครับนั่งเงาหงอยเศร้าซึมนะครับอันนี้คือดูอาการเบื้องต้นต่อไปก็คือไปดูอุจจาระ นะครับอุจจาระจะเป็นไม่เป็นก้อนครับจะเป็นน้ำขาว
ถ้าเป็นน้ำเป็นขาวปนขาวปนเขียวนั่นป่วยแน่นอน
ๆครับผมนั่นแหละคือป่วยอันนี้คือ อาการเริ่มแรกนะครับที่นกเป็นนะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆหนักขึ้นแล้วทีนี้ถ้ารักษาไม่ถูกนะครับวิธีนะครับแต่ถ้านกขี้เขียวแล้วดิ้นอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาครับพี่น้องครับเนี่ย
คือจังซี่ นี่นกอยู่ห่างคนซื่อๆแต่อยู่ไกลคนนกตัวนี้สิเชื่อง
ครับ
โอ้
ครับ
ขันขึ้นโดนขึ้นเงี้ยนกตัวนี้
นะครับทีเนี้ย
แต่ออกเท่นึงขันอยู่
ฝั่งนู้นก็เก็บไว้ใช่ไหมโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเป็นนกไม้ดอกนกไอ้นั่นดอกว่าเป็นตา
โอ้โห
นั่นปานใด
เสือดาวก็มีนะครับนุ่น <laughs> สีดำจ้องอยู่นะพ่อ
ตัวนี้ตัวอ้างตัวจดให้เบิ่งเที่ยวก้อนนั่นแต่บ่ท่านเฮ็ดหยังมันบ่ท่านออกบ่ท่านหยัง
ครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หวายบ่ท่านเฮ็ดหยัง
ครับ
ผมบ่ท่านได้มีเวลาสิเฮ็ดหยังมันเลย
ครับ ขนาดนกต่อก็ไม่ได้ออกนะพ่อเนาะ
นกต่อยังบ่ได้ออกเลยตอนนี้ซ้ำแอบไม้นั่นล่ะเอานกเก่าไปหัดไม้
ครับ โอ้ ครับ ตัวนี้ใช่ไหมที่เทียบคูนะพ่อเนาะ
ครับ ตัวนี้อ้างคือกัน
ลองดูครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถ้าเป็นซุ้มตรงนั้นก็ยังเหมือนเดิมว่าเนาะเยอะเหมือนเดิม
ครับยังเหมือนเดิมคือเก่าคือเก่า
โอ้ผมไม่ไหวแล้วครับผม ขนาดของผมอยู่บ้านก็เลี้ยงไม่ไหวครับผมมีแค่10 กว่าตัวก็ไม่มีเวลานะครับจะขังรวมก็
ตอนนี้ก็เพิ่งจับออกมา
ยังไงผมไม่ใช่สายรวมนะครับผมเป็นสายขึ้นกรงต่างหากแยกต่างหาก
หลายคัด
นะครับไม่ค่อยถนัดเรื่องของ การขังรวมเท่าไหร่นะไม่ค่อยถนัดมีความรู้เรื่องนี้ นะครับอันนี้ก็คือ
ตัวนี้บ่อ้างดอกแต่ว่าเสียงกลาง
ครับ
หาไง นกนี่3 ปีแล้ว
ตอนนี้ผมดูนะตัวนี้ที่จะพอแบ่งได้ใช่ไหมพ่อเนาะ ประมาณเอาถามก่อนวันนี้
เบิ่งตัวนี้นะ
ฮะ
ตัวนี้ได้2ตัวแล้วแต่ว่าเป็นนกเสียงหน่อยแต่ว่าอ้าง
โอ้ คือผมเข้าใจพ่อเริ่มนะครับว่าจะแบ่งให้ผมนี่คือนกมันต้องมีผลงานนะครับแกก็เป็นห่วงอยู่ชื่อเสียงนะครับ
พวกนึง ไม่อยากปล่อยไปดอก <laughs> ถ้านกว่านั่น
<laughs> ขู่ไว้ก่อนนะครับขู่ไว้ก่อน
ตัวนี้ ได้2ตัวแล้ว
อ๋อได้นก
แต่เป็นนกเสียงหน่อยแต่ว่าอ้างมีอ้าง
อ๋อเป็นเสียงเล็ก เล็กหากลางไหมพ่อหรือว่าเล็กพอดี
เล็กหากลางก็พอดีพอดีนั่นละเรียนนั่นละ
อู้ ผมดูนกพ่อตัวนี้เอาไว้อย่างนี้เลยเหรอพ่อ
ตัวนี้ ไว้นี่สิบ่นั่นดอกนกอ้างแต่ว่าเสียงน้อยหลายสองกุ๊กหอยบ่เป็นตะเรียนดอก สิปล่อยเขากงอยู่ ที่แรกนึกว่ามันขึ้นแล้วก็เลยเอาเขามา
ดูครับพี่น้องครับ โอ้ไม่มีหมามีแมวนั่นเลยนะพ่อเนาะแถวนี้เนาะ
แมวก็มีหลายแต่มันบ่หัวซ่าดอก เลยเอาอย่างสี่เลย
บ้านผมนี่ไม่เหลือนะครับนี่กระโดดเลยนะนี่ นะครับ
ตัวนี้สงสัยสิเอาเขากงนั่นไว้อยู่
ดูครับ ทำไมพ่อ
มันบ่เป็นตาไปหนามาหลังดอก เสียงมันบ่ดี
อ๋อเสียงไม่ดี
เสียงบ่ม่วน
ครับ
บ่เป็นตาเรียน
กี่ปีแล้วนี่พ่อเอามาไว้นี่
นกตัวนี้ปีแล้วนี่ขวบแล้ว
อ๋อ ได้ปีแล้ว
แต่ว่าหางบ่ขึ้นบ่เกินให้ดอก
ครับ ไม่ขึ้นไม่อะไรก็คือ ไม่มีการพัฒนาขึ้นไงพ่อแทนที่จะคูจะอะไรแล้วเนาะ
แม่น แต่ว่าขันอยู่แต่ว่าหางบ่นั่นบ่เป็นตา
ครับ ครับทีนี้ก็
จ้าได้แอบไม้อยู่ตัวนี้ก็ได้ว่าเป็นนกไม้หรอผมปล่อยมันเดือดเด้นี่ได้2ตัวแล้ว แต่
โอ้ไม่ได้เอาไล่ต่อเนื่องใช่ไหมพ่อ
พอครับบ่ต่อเนื่องมัน สงสัยย่านได้แอบไม้อยู่เอาเป็นบ่บ่ที่ขันโยนบ่
เทียบคิดว่าจะคูไหมพ่อน่าจะ
น่าจะคู่อยู่เด้ เดี๋ยวลอง
เอาลองดูก่อนสิฟังเสียงก่อนหน่อยนะครับ sample นะครับ
แต่ว่าโยนบ่ม่วน ไหนดอก
sample หน่อย มันเยอะเกินนะครับพี่น้องครับ
หลายอีหลีแต่ว่าหัง เป็นนกปล่อยเรือ
ครับ
บ่ไกลหัวซ่าคนก็บ่สบาย
เอาละครับ โอ้
อ่างสอง
พอได้อยู่พ่อพอได้อยู่พอได้อยู่
เป็นสองตัวแล้ว
พอได้อยู่ ครับ
อ่างสองขั้ว
พอได้อยู่ตัวนี้อ่างนะครับครูอ่างสอง
อ่าง
นะครับเสียงเล็กนะครับนะ เดี๋ยวมาดูตัวนะครับเดี๋ยวดูตัว
ต่อดี เบิ่งตัวขันตัวนี้ขันแท้ขึ้นเขาป้าแต่ว่า
ครับ
สีซ้ำไปแอบไม่นั่นนะ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าผมปล่อยมันเดือ
เพราะว่า มันทิ้งมานานแล้วเนาะพ่อเนาะ
ห่างตะนกตอผมยังไม่ได้ออกเลย
ครับ ครับตัวนี้อายุเท่าไหร่พ่อนก
สาม
สามขึ้นเด้
ขึ้นทั้งนั้น
อโอเคครับนกได้อายุแล้วนะครับ
3 ปีนกตัวนี้สามเลยได้มาจากหมองเดียวก็เดิน
ครับ ออก ครับออกช่วงประมาณเท่าไหร่พ่อออกช่วงประมาณออกตอนที่ไม่ได้นกสองตัวนะ
นกตัวนี้ ผมออกช่วง เดือนใดนะเขาเจ้าตกกาเนาะล่าสุดเนาะ ปีนี้เด้นี่ออกปีนี้ตอนที่เขาเจ้าลงหน้านี่แหละ
นาปีหรือนาปัง
หน้าปี
อ๋อนี่
ช่วงนี้ไว้นี่แหละ
เอาไม่นานนะถ้างั้นนะ
ประมาณ 2-3 เดือนขึ้นหลังเนี่ย
2-3 เดือนนี่เอาวิ่ไม่นานหรอกพ่อแค่นี้เอง นะครับได้สองตัวใช่ไหมเอาไม่มีปัญหาอย่างนั้นแสดงว่าเพิ่งออกช่วงเมื่อกี้ได้สองตัว
สองตัว นกเพิ่งออก นกเพิ่งออกหาดพร้อม
ครับผมมาพ่อลงมาเลยลงมาเลยเอ้ย เอาละทีนี้นะครับ เราก็จะไปนั่นนะครับ ไปดูอีกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้
เอามันไว้ไกลค้นพร้อมอีกต่างหาก
คุยเรื่องนะครับอันนี้จะลองคัดนกอ่างนะพี่น้องครับ
อย่าดิ่นอย่าดิ่นอย่าดิ่น
ลองคัดนกอ่างไปให้ดู นะครับ นกมันอยู่ไกลคนครับพี่น้องครับอันนี้ก็อ่างใช่ไหมพ่อ
อ่างเสียง กลางไปหาใหญ่หมดแล้วตอนนี้
ครับครับครับ โอ้ตัวนี้เสียงกลางหาใหญ่ครับโอ้
คู่สมบุ
ครับ
ยานบ่คู่อยู่ ตะคู่อยู่หั่นสิบ่คู่ สาม ติดสองติดสามอยู่อ่าง
ครับจะเอาแล้วพ่อ
ตอนนั้นนกไม้ก็ปีกว่าแล้วล่ะ
ปวดแขนได้ไหมพ่อ
หมดแค่
ครับไม่เป็นไรมันจะคุยแล้วเมื่อกี้นี่ ต้องเอาไปข้างหน้าไหมพ่อเนาะ
ว่าอยากง่ายมันง่ายมันบ่เป็นตอนนั้น
โอ้ถ้าย้ายปุ๊บมันจะไม่คู
สิเพราะมันนกเป็นนกไม้อยู่นกมันแอบ
ครับมีอ่างเนาะ
นี่อ่างอยู่ตัวนี้ก็ได้
ครับครับครับเอาเดี๋ยวดูตัวนู่นนะครับผมถึงไม่อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาคลิปนี้นะครับเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเป็นน้ำจิ้มนะครับ sample นะครับอาจจะ นั่นบ้างให้ดูแบบเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะไม่คงไม่ว่ากันนะครับดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่งนะครับในการแบ่งนกวันนี้ จะได้เสียกันหรือเปล่านะครับวันนี้ จะได้กี่ตัวนะครับลองดูครับก็เอาไว้มานี้ครับสำหรับ คลิปแรกก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ มาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่
ตอนนี้ก็อ่างเนี่ย
ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับกับพ่อเริ่มนะครับคลิปแรกพ่อเริ่มครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ